ตุ่งตุงจะพาไปดูช้างวันนี้เกินสิบเชือกแน่นอน ว่าแล้วตุงตุงก็มองหาก่อนพี่ช้างจะมาทางไหนบ้างเนี่ย เชือกแรกมาแล้วมาทางด้านหน้าน้องจะมาหาช้อปปิ้งขนม เชือกที่จะมาช้อปปิ้งขนมด้วยตัวเองไม่ใช่ใครจ้าน้องจันเจ้า ลงคลิปแยกให้ดูต่างหากอยู่ทางช่องสุพันทิพย์วงทองทางบ้านฟ้านะทุกคนลงไว้แล้วไปดูกันได้เลย เชือกที่สองมาแล้วจ้ะ
พลอละมุนพลอละมุนพ่อเจ้าประคุณรุนชอเจ้าประคุณรุนชอ
พ่อพลายโชคชัยกับพ่อควานสนเอง วันนี้ไม่ได้พาสาวมาจกด้วยเหรอพ่อเจ้าพระคุณ และเชือกนี้เกือบแล้วเกือบจะวิ่งมาถ่ายไม่ทันแล้วทุกคนพ่อพลายคำเมือง อันที่จริงแล้วน้องไม่ได้อยู่บ้านศาลาเด้อคลิปที่แล้วเราจำผิด อันที่จริงแล้วน้องอยู่หมู่เก้าบ้านหนองอีคูน มาแล้วจ้ะสองเชือกเจ้าเก่าเจ้าเดิมเจ้าประจำแม่พังน้อยกับน้องพันล้าน นี่มาถึงก็ย่อตัวลงนอนเลยให้พี่ควานลงแบบสบายสบาย นอกจากพี่ควานจะแวะซื้อขนมแล้ว แม่น้อยกับน้องพันล้านก็แวะเติมน้ำก่อน ช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่จะร้อนเนาะเดินมาสักพักก็แวะเติมน้ำก่อนจะได้ชื่น แม่พังน้อยก็เดินทางกลับบ้านค่อนข้างไกลเลยนะทุกคน
ใจ
น้องเดินมาถึงบ้านของตุงตุงนี้ยังไม่ได้ถึงครึ่งทางเด้อหนทางยังอีกยาวไกลนี่แหละเป็นสาเหตุที่ทำไมน้องควานถึงต้องแวะที่ร้านของตุงตุงเป็นประจำ เพราะว่ากว่าจะเดินถึงเนาะน้องก็ต้องแวะซื้อน้ำซื้อขนมไปกินระหว่างทางส่วนแม่น้อยกับน้องพันล้านก็ต้องแวะเติมน้ำก่อน
ส่วน
นอกจากจะแวะตรงนี้แล้วบางวันน้องก็ยังไปแวะที่สระการบินไทยอีก เอาเป็นว่ามีน้ำตรงไหนก็แวะชื่นใจตรงนั้นแหละกว่าจะถึงบ้าน และเชือกต่อมาจ้ะรูปหล่อไม่แพ้ใคร เชือกนี้นอกจากจะรูปหล่อแล้วยังเป็นเด็กดีน่ารักด้วยนะเนี่ยนะ น้องพลายมหาเฮงกับน้องควานเนยจ้ะแวะ say hello ตุงตุงก่อน มาถึงก็กินหญ้ากับตุงตุงก่อน ดินเนอร์ใต้ต้นไฟฟ้า อ๋อ ลืมบอกไปว่าหญ้าที่ตุงตุงกินในวันนี้เป็นหญ้าที่คุณแม่การ ท่านเป็นคุณแม่ของพี่สองแฝดพี่พลายทองคำกับทองแท่ง ท่าน support หญ้ามาไว้ให้ตั้งแต่เมื่อวานตอนหัวค่ำ support หญ้ามาจากช่องของพี่พลายบัวบาน ถ้าหากว่าคุณพ่อคุณแม่ท่านใดอยากจะ support หญ้าไว้ให้กับอาตุงตุงน้อยได้กินแบบนี้ทุกวันหรือบางวันก็ได้ สั่งมาให้ตุงตุงน้อยก็ได้นะครับ ตุงตุงน้อยยินดีรับเสมอครับ อยากได้หญ้าเพราะสวนหญ้าที่ตุงตุงเช่าเขาปลูก ปลูกโดนหน้าแล้งก็เลยหญ้าไม่เกิดหญ้าตุยหมดปีหน้าค่อยว่ากันใหม่ อ่ะ มัวแต่คุยเรื่องหญ้าสังเกตดูกิริยาและสีหน้าของตุงตุงก่อน เออ ก้มมองหญ้าตัวเองและมองหน้าพี่เฮง เสียงในหัวมันดังว่ายังไงลูกไหนบอกแม่สิเฮ้ยตุงตุงบอกถอนหายใจไปแล้วส ร้อยแปดสิบหก รอบถอนหายใจทุกวัน ในขณะที่ตุงตุงกำลังมีเสียงในหัวกับพี่พลายมหาเฮงก็มีมาอีก ตุงตุงถึงกับยืนมองนะอ่ะพยักหน้าแสดงอาการแบบเออไม่ได้ไม่ได้ของตุงเพราะเสียงในหัวของตุงตุงมันดังไม่พอที่พ่อจะได้ยินไงอ่ะของตุงตุงโดนพี่เฮงเอาไปแล้วทุกคนนั่นเห็นไหมนอกจากเสียงในหัวจะไม่ดังแล้วย่ายังโดนขโมยอีกพี่เฮงทำอย่างนี้กับตุงตุงได้ยังไงตุงตุงยืนเป็นรูปปั้นเลยรับบ่ได้รับบ่ได้ตุงตุงรับบ่ได้ตกเป็นผู้ประสบภัยคนเดียวอีกแล้วแล้วตุงตุงก็ยืนมองหน้าพี่เฮงไม่รู้ว่าเสียงในหัวดังว่ายังไงบ้างแต่พี่พลายมหาเฮงอยากจะบอกว่าย่าเนี่ยมันแซ่บจริงๆเลยตุงตุงพี่ชอบชอบพี่กินแล้วพี่รู้สึกมีความสุขมากอ่ะพี่กินแล้วพี่ก็ทำความสะอาดเศษหญ้าเสร็จหมดแล้วนะตุงตุงเดี๋ยวพี่ขอตัวแวะไปเดินออกกำลังกายก่อนเด้อไปจ้ะไปดูเชือกต่อไปกันเลยทุกคนเชือกที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเชือกที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละรู้แต่ว่าเชือกนี้ก็คือน้องปีใหม่ที่เป็นพี่สาวของน้องใบข้าวเป็นลูกสาวคนโตของแม่ต่ายเป็นไงล่ะข้อมูลแน่นปึกส่วนพ่อควานก็พ่อควานเสมจ้ะนี่มาถึงพ่อเสมก็เคาะหัวจำจำนะน้องปีใหม่นะจำนะลูกจำจำน้องปีใหม่อย่ากลัวตุงตุงนะเพราะว่าน้องใบข้าวก็ไม่กลัวตุงตุงตัดไปที่อาตุงตุงน้อยยืนมองเสียงในหัวตุงตุงดังไหมลูกเชือกนี้ดูตุงตุงยืนมองพี่ปีใหม่เสียงในหัวดังว่ายังไงเนาะพี่ปีใหม่บอกว่าพี่ไม่ได้แวะหรอกตุงตุงพี่แค่มายืน
เชือก
say hello เฉยๆพี่ไม่ได้แวะดินเนอร์หรอกเสียงในหัวไม่ต้องดังนะพี่แค่มายืนดูตุงตุงเฉยๆว่าตุงตุงรูปหล่อจริงๆไหมตุงตุงไม่ใช่สเปคพี่หรอกพี่ปีใหม่ไปก่อนเด้อเดี๋ยววันหลังพี่แวะ say hello ใหม่เสียงในหัวพี่ปีใหม่บอกว่าเตี้ยก็เตี้ยฟันก็เหยินแถมยังขี้เหนียวอีกและเชือกต่อไปเลยจ้ะมาแล้วมาแล้วผู้ใดเนาะไม่เห็นกันนานมากอ่ะเนี่ยแหละเป็นครั้งแรกที่ได้เจอได้เจอพี่พลายขวัญเมืองในรอบโอ้โห หกถึงเจ็ด เดือนได้มั้งเนี่ยและนี่ที่เดินตามหลังมาก็คือน้องพลายงามจ้ะน้องเพิ่งจะหายจากอาการตกมันเด้อวันนี้มีพี่พลายขวัญเมืองเดินประกบเดินคู่เดินเป็นเพื่อนกันกับพี่พลายงามเพราะว่าพี่พลายงามเพิ่งจะหายตกมันไงก็เลยต้องมีคู่มีเพื่อนและมีควานควานเดินด้วยและเชือกต่อมาถ้าหากว่าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็นน้องพังซากุระส่วนพ่อควานก็จะเป็นพ่อควานบิ๊กชื่อพ่อควานอะจำได้อยู่แต่ชื่อน้องช้างเนี่ยไม่แน่ใจเด้อและสองเชือกต่อมานี้เลยจ้ะตัวจี๊ดโอ้โห เดินมาอย่างล่าเริงสดใสน้องทองเอกกับแม่ทับทิมคุณแม่นาทยากำลังป้อนผลไม้ตุงตุงอยู่พอดีและยังมีผลไม้เหลือเพียงพอให้กับแม่ทับทิมกับน้องทองเอกด้วยนี่จ้าพ่อของตุงตุงก็เอาแตงโมไปให้แม่ทับทิมกับน้องทองเอกน้องทองเอกนี่กำลังโตดุกดิกดุกดิกน่ารักเลยโอ้โหได้ผลไม้กินน้องดีใจมีความสุขและคุณแม่การท่านก็ป้อนผลไม้เข้ามาเพิ่มเติมอีกพวกเราก็เลยแบ่งให้กับแม่ทับทิมและน้องทองเอกเพิ่มนี่แม่ทับทิมบอกว่าแซบแซบทองเอกบอกว่ามีให้หนูไหมมีให้หนูไหมในปากยังไม่หมดไงแต่อยากจะเอาอีกอ่าได้ไปแล้วจ้านี่ทองเอกบอกดีใจจังเลย ในขณะที่สองแม่ลูกกำลังละวืนละเวียกับการกินแตงโมเอ๊ะหรือว่าแย่งแตงโมกันกินนั่นแหละตัดมาที่อาตุงตุงน้อยกันทุกคนโอ้โหตั้งใจกินมากและในขณะที่ตุงตุงกำลังกินแซ่บก็มีเรื่องเกิดขึ้นกับทองเอก
แย่งกันแย่งกัน แย่งกัน แย่งกันแย่งกัน แย่งกัน กันแย่งกัน แย่งกัน โอ้ยแตงโมหลุดโอ้ย เอ็นดูทองเอกแตงโมหลุดนะคะร้องใหญ่เลยโอ้ย โอ้ยเนาะ
โอ้โหเอ็นดูทองเอกน้องตกใจแตงโมหลุดออกจากปากน้องกลัวจะไม่ได้กินร้องไห้อ้าปากกว้างเลยโอ้โหบักลาขวัญเอ้ยขวัญมาได้กินอยู่ลูกเอ้ยแล้วพ่อของตุงตุงก็บอกว่าเอาให้น้องทองเอกกับแม่ทับทิมอีกเนาะปลอบใจทองเอกน้องคงจะตกใจกลัวไม่ได้กินแตงโมแตงโมหลุดออกจากปากพ่อของตุงตุงก็เลยแถมให้อีกสองตะกร้าอ่ะกินเลยลูกอย่าแย่งกันนะแม่ทับทิมก็อย่าแย่งทองเอกเด้อลูกเด้อโอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมาทองเอกอันนั้นตกอีกแล้วเกิดแต่กับทองเอกตกบ่อยเหลือเกินแตงโมเนี่ยพอควานหวอยบอกว่าวันนี้กลับบ้านก่อนเด้อทองเอกน้อยดุกดิกเหลือเกินโอ้ยหนอ ทองเอกเอ้ยเดินดีๆนะลูกนะ และเชือกต่อมาเลยจ้ะสาวสวยสาวน้อยน้องสาวของพี่พลายมหาเฮงกับน้องควานบอยจำจำจำหมายถึงเรานะจำให้ได้เด้อว่าน้องควานคนนี้ชื่อน้องควานบอยไม่ใช่ว่าวันนี้จำได้พรุ่งนี้ลืมและนู่นอยู่บนรถพ่อพลายหนุ่มเสกหรือเปล่าเพราะว่าเป็นรถของพ่อพลายหนุ่มเสกไงแล้วอาตุงตุงน้อยกำลังชะเง้อมองใครเนาะใครวะอะคุณยายบัวลอยตุตะตวมเตี้ยมสตรีหมายเลขหนึ่งแห่งหมู่บ้านช้างแต่วันนี้สตรีหมายเลขหนึ่งเดินเล่นชิวๆไงก็เลยไม่ได้แต่งตัวไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้แต่งองค์ทรงเครื่องมาเพราะว่าวันนี้เป็นวันสบายๆแต่คุณยายบอกว่าแวะซื้อขนมก่อนได้ไหมคุณยายอยากจะแวะมัมมัมขนมอ่ะตะกี้น้องจันเจ้าก็ซื้อแล้วแม่น้อยกับน้องพันล้านก็แวะแล้วยายก็อยากจะชิมเหมือนกันแต่พอควานสนบอกว่าอยู่ระหว่างช่วงลดน้ำหนักอยู่ยายถอยก่อนถอยปะ ปะถอยช่วงนี้ลดน้ำหนักก่อน ยายอายุเยอะแล้ว ระบบเผาผลาญไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ไปกินหญ้าปะปะมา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 กินหญ้ามาคุณยายมากินหญ้ากับพ่อตุงตุงเร็ว เสียงในหัวตุงตุงเริ่มดังอีกแล้วอ่ะพ่อแบ่งหญ้าให้ตุงตุงกินตุงบอกไม่กิน คุณยายบัวลอยกวักกวักบอกว่าเอามาเอามาเดี๋ยวยายจะกินเอง ตุงตุงไม่กินก็ช่างเหอะเดี๋ยวยายจะกินเองเนี่ยเดี๋ยวยายจะกินหญ้าให้ดูว่าหญ้ามันแซ่บขนาดไหน ตุงตุงไม่รู้ซะแล้วว่าหญ้าสดเนี่ยมันแซ่บขนาดไหน เพราะว่าคุณยายไม่ได้กินขนมไงก็เลยต้องกินหญ้าให้แซ่บๆกินหญ้าจะได้สุขภาพดีนะคุณยายนะ กินขนมเหมือนเด็กน้อยบ่ได้เด้อคุณยาย คุณยายต้องไดเอท คุณยายบอกมีความสุขกับสิ่งที่เรามี และเชือกต่อไปน้องพลายเพิ่มพูนแวะซื้อของก่อนแป๊บ แวะเติมก่อน ส่วนคุณยายบัวลอยก็ยืนกินหญ้ากินแซบกินแบบมีความสุขที่คุณยายยืนหันมามองทางเนี้ยไม่ใช่อะไรนะ คุณยายยืนรอเบิ่งบักหละครับอยู่
บักลาครับ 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 บักลาครับเออบักลาจ้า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 เอ้ยอยากเจอถ้าในเด้ออย่าเฝ้าจอดทอดใจ
อือหือ บักหละเพิ่มพูน แล้วทุกคนดูคุณยายบัวลอยกวักมือเรียกน้องพลายเพิ่มพูนด้วย โอ้โหยาย ตัดมาที่อาตุงตุงน้อย อีหยังวะ อะไรที่ไม่เคยเห็นก็ได้เห็นที่สี่แยกนี้แหละ คุณยายบัวลอยบอกว่าวันนี้คุณยายมีความสุขมาก นอกจากจะได้กินหญ้าแซ่บๆแล้วยังได้เบิ่งผู้บ่าวสำน้อยอีก ตุงตุงไม่ต้องทำหน้างงลูก ไม่ต้องงง ไม่ต้องงงลูก ไม่ต้องงงตัดไปที่คุณยายบัวลอย สี่แยกนี้ช่างสดใสเหลือเกิน คุณยายมีความสุขเหลือเกิน ได้กินหญ้าสดๆแซ่บๆ แถมมีบักหละสำน้อยให้แซวด้วย อ่ะ ถ้าใครไม่เชื่อว่าคุณยายมีความสุขก็ดูจากสีหน้าคุณยายก็แล้วกันเนาะ นี่ นอกจากนั้นคุณตาลุนก็ยังแวะเมาส์มอยด้วย สี่แยกนี้ได้เบิ่งช้างด้วย ได้เมาส์มอยด้วย เป็นจุดนัดพบของคนและช้าง ส่วนอาตุงตุงน้อย โอ้ my god โลกใบนี้มันช่างน่าพิศวงงงงวย อ่ะทุกคน คุณยายบัวลอยไปแล้ว เชือกต่อมาก็จะเป็นน้องอลินกับน้องแสนดี และที่ขี่อยู่บนคอน้องแสนดีนั้นก็คือน้องควานพีทถามน้องควานพีทว่าจะพากันไปไหน น้องควานพีทบอกว่าพาลินไปเล่นน้ำที่สระการบินไทย สองพี่น้องน้องอลินกับน้องแสนดีน่ารักจังเลย และเชือกนี้จ้ะวันนี้ไม่ได้เป็นเชือกสุดท้ายและท้ายสุดนะ น้องแป้งล้ำคนช่วย แวะกินยากับตุงตุงนิดนึง น้องแป้งล้ำเพิ่งอาบน้ำเสร็จมาจากสระการบินไทย และนี้จ้ะแม่สาวน้อยร้อยชุดน้องใบข้าวเองจ้า วันนี้มาค่ำปกติก็ค่ำอยู่แล้ว แต่วันนี้ค่ำค่ำน้องใบข้าวบอกว่าหนูเดินเยอะ หนูเดินอ้อมไปนู่น อ้อมมานี่ อ้อมมานี่ แล้วก็อ้อมไปนู่น แล้วก็อ้อมไปทางพู นใดๆก็คือกินหญ้าก่อน เหยียบหญ้าแล้วก็ดึงกินโชว์ตุงตุงซะเลยบอกว่าขยับมานี่น้องใบน้องใบบอกอย่ามาแย่งของหนูนะพ่ออย่ามาแย่งของใบใบจะกิน
พอ
เด็กขี้เหนียวอะเนาะพ่อเขาไม่ได้แย่งหรอกลูกพ่อเขาให้ขยับแล้วทุกคนดูนะถ้ายืนของน้องใบข้าวจะยืนไกวห้างไงแต่ไกวไม่อยู่ไม่ว่าใครจะทำอะไรหรือตุงตุงจะหน้าบูดยังไงใบข้าวกินก่อนตุงหันมามองแม่เป็นอะไรลูกดูหนูทำหน้างงๆนะวันนี้เนี่ยทำหน้างงตลอดทั้งคลิปเลยนะเราน่ะจะไม่ให้ตุงงงได้ยังไงมาถึงใบข้าวกินเอากินเอาไม่พูดพร่ำทำเพลงไม่เล่นกับตุงตุงไม่อะไรทั้งนั้นดูนะตุงตุงโอ้ยสิ้นหวังมากลูกเอ้ยอ่ะหนูเป็นอะไรลูกเสียงในหัวของตุงตุงดังว่ายังไงนะโอ้โห
ตุง
แต่ละวันเสียงในหัวของตุงตุงดังเยอะดังบ่อยเหลือเกินหันไปมองหน้าใบข้าวแล้วก็หันมาก้มมองดูย่าด้วยอ่ะหันมองหน้าน้องใบข้าวอีกอ่ะทำยังไงลูกเป็นยังไงเสียงในหัวของอาหนูว่ายังไงลูกโอ้โห ทำหน้าสิ้นหวังมากอ่ะหันไปมองหน้าน้องอีกแล้วเป็นยังไงลูกเป็นยังไงโอ้โห เอ็นดูตุงตุงอ่ะดูหน้าตุงตุงโอ้ยเป็นยังไงลูกเสียงในหัวหนูมันเป็นยังไงแม่อยากรู้จริงๆเลยทำไมหนูทำหน้าสิ้นหวังอย่างนั้นล่ะลูกตกเป็นผู้ประสบภัยเหรอหรืออะไรยังไงมองหาตัวช่วยมองหาหน่วยงานหรือยังไงมีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยตุงตุงได้บ้างเป็นผู้ประสบภัยทุกวันโอ้โหหันไปมองน้องใบข้าวอีกแล้วเป็นยังไงลูกโอ้อะเป็นยังไงคะลูกชายแม่